ถ้าคุณเป็นอีกหนึ่งคนที่อยากย้ายมาอยู่ที่ประเทศออสเตรเลีย แต่ติดอยู่ที่ว่าคุณพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ หรือว่าพูดได้นิดหน่อยนะคะ อ่านก็ไม่ได้ เขียนก็ไม่ได้ แล้วอย่างนี้จะยังสามารถย้ายมาอยู่ที่ประเทศออสเตรเลียได้ไหม ก่อนอื่นเราต้องทำความเข้าใจก่อนนะคะ ว่าการที่เราจะมาอยู่ประเทศออสเตรเลียได้นั้นเนี่ยขึ้นอยู่กับประเภทวีซ่าที่เราจะเข้ามาด้วยค่ะ วีซ่าแรกนะคะก็คือวีซ่าท่องเที่ยวค่ะ จริงอยู่ว่าเราอาจจะไม่ต้องใช้ภาษาอังกฤษมากมายในวีซ่านี้นะคะ แต่ว่าชื่อก็บอกอยู่นะคะว่าวีซ่าท่องเที่ยว ดังนั้นเนี่ยจะไม่สามารถใช้ชีวิตอยู่ที่ประเทศออสเตรเลียได้นะคะ รวมถึงวีซ่านี้ไม่สามารถทำงานได้ค่ะสองคือวีซ่านักเรียนค่ะ แน่นอนว่าวีซ่านักเรียนนะคะจำเป็นจะต้องมีพื้นฐานภาษาอังกฤษด้วย เพราะว่าสถาบันที่เราไปสมัครเรียนเนี่ยจำเป็นจะต้องมีการทดสอบภาษาอังกฤษขั้นพื้นฐานนะคะ ดังนั้นเนี่ยวีซ่านักเรียนถึงแม้ว่าจะอยู่ที่ประเทศออสเตรเลียได้ทำงานได้ แต่อาจจะไม่ใช่คำตอบของคนที่ไม่รู้ภาษาอังกฤษเลยนะคะสาม วีซ่าท่องเที่ยวและทำงาน หรือที่เราเรียกกันว่า Holiday and Work Visa วีซ่านี้ยิ่งต้องใช้ภาษาอังกฤษมากยิ่งกว่าวีซ่านักเรียนนะคะ รวมถึงมีข้อจำกัดด้านอื่นๆด้วยค่ะ เช่น เรื่องของอายุนะคะ ต้องมีอายุระหว่าง สิบแปดถึงสามสิบ ปีเท่านั้น รวมถึงยังต้องใช้เอกสารที่รับรองโดยรัฐบาลด้วยค่ะ ดังนั้นวีซ่าท่องเที่ยวและทำงานจึงไม่เหมาะอย่างยิ่งนะคะสำหรับคนที่ไม่มีพื้นฐานด้านภาษาอังกฤษค่ะสี่ วีซ่าทักษะอาชีพ วีซ่านี้นะคะ รัฐบาลออสเตรเลียเนี่ยจะออกให้นะคะสำหรับคนที่มีทักษะอาชีพที่ยังเป็นที่ต้องการและขาดแคลนที่ประเทศออสเตรเลียค่ะ แน่นอนนะคะ วีซ่านี้เนี่ยเป็นวีซ่าที่มาทำงานโดยตรง ซึ่งก็ต้องทำงานกับชาวออสซี่นะคะ ดังนั้นเนี่ยภาษาอังกฤษเนี่ยจึงเป็นเรื่องที่สำคัญมากค่ะห้า วีซ่านายจ้างสปอนเซอร์นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนกับวีซ่าทักษะอาชีพนะคะ แต่ว่าเราไม่ต้องสมัครด้วยตนเอง จะมีนายจ้างมาสปอนเซอร์ให้นะคะ ทั้ง ห้า วีซ่าที่นาพูดมานะคะ ล้วนแล้วแต่จำเป็นที่ต้องมีพื้นฐานด้านภาษาอังกฤษนะคะ แต่เรายังมีอีกสองวีซ่านะคะ ที่ไม่จำเป็นที่ต้องใช้ภาษาอังกฤษมากมายค่ะ และสามารถที่จะมาใช้ชีวิตอยู่ที่ประเทศออสเตรเลียได้นะคะ นั่นก็คือวีซ่าผู้ติดตามและวีซ่าคู่ครอง หรือว่า partner visa นั่นเองค่ะวีซ่าผู้ติดตามนะคะ วีซ่าประเภทนี้นะก็คืออาสามีภรรยาหรือว่าคู่หมั้นของเรานะคะ ได้รับการสปอนเซอร์ หรือว่ามาเรียนนะคะที่ประเทศออสเตรเลียเนี่ย เราก็สามารถทำเรื่องติดตามเพื่อติดตามสามีภรรยาคู่หมั้นของเรามาอยู่ที่นี่ได้ค่ะ และอีกหนึ่งวีซ่าที่ภาษาไม่ใช่ประเด็นนะคะ นั่นก็คือวีซ่าคู่ครองหรือว่าวีซ่า partner ค่ะวีซ่านี้เป็นวีซ่าที่คู่สมรสหรือว่าคู่หมั้นนะคะ เป็นคนออสเตรเลียหรือนิวซีแลนด์ คุณก็สามารถยื่นวีซ่าและมาอยู่ที่ประเทศออสเตรเลีย ทำงานได้เต็มเวลา รวมถึงในอนาคตนะคะ ก็สามารถที่จะยื่นเป็นพลเมืองถาวรที่ประเทศออสเตรเลียได้ค่ะ ซึ่งนัทเองนะคะก็เดินทางมาอยู่ที่ประเทศออสเตรเลียด้วยวีซ่าคู่ครองเช่นกันค่ะ สรุปนะคะว่าไม่ได้ภาษาแล้วอยากย้ายมาอยู่ที่ประเทศออสเตรเลียทำได้ไหม ทำได้ค่ะ ถ้าคุณมาด้วยวีซ่าผู้ติดตามและวีซ่าคู่ครอง ขอบคุณสำหรับการติดตามชมนะคะ ถ้าหากว่ามีคำถามหรือว่ามีคำแนะนำใดๆเนี่ย ก็เขียนคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยค่ะ นัดอ่านและจะตอบทุกคำถามนะคะ ถ้าไม่สามารถตอบในคอมเมนต์ได้เนี่ย ก็จะมาตอบใน Ma Melbourne Talk ในคราวต่อๆไปค่ะ อย่าลืมกดติดตามนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ